สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิปแรนดอมนะคะในหัวข้อที่ว่า 12 ราศีเปิดไพ่ 12 ใบ ไพ่อยากจะออกและอยากจะสื่อหรืออยากจะเตือนราศีใดนะคะเราจะมาเปิดไพ่ 12 ใบกันนะคะเราจะมาดูกันนะคะว่า 12 ใบนี้จะมีราศีอะไรเกิดขึ้นบ้าง Seven of Swords นะคะ 1 Nine of Pentacles 2 The Fool 3 Four of Cups 4 The Lover 5 Page of Wands 6 Nine of Wands 7 Nine of Wands 9นะอันนี้ Nine Nine นะ เป็น8นะ8นะคะเป็น Nine of Wands นะ8นะ แล้วก็Page of Pentacles 9 Four of Wands 10 Five of Swords 11แล้วก็The Moon นะ12โอเคนะ ส่วนใต้สำรับ อะไรก่อนนะ โซลาร์เซลล์ <laughs> ไฟไม่พอหรือเดี๋ยวสักครู่นะโอเคนะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกอยากจะเตือนอยากจะแนะนำในตรงนี้นะในตรงนี้เรามองเห็นถึงอันดับแรกเลยนะในตรงนี้ราศีเมษนะ ราศีเมษแล้วก็ มีบุคคลที่อะไรนี่ Seven of Swords ใช่ไหม ราศีกุมนะคะเป็นชาวราศีกุมได้แล้วก็เป็นชาวราศีกันนะราศีกุมราศีกันแล้วก็ราศีเมษราศีกุม นะแล้วก็ อันนี้4เนาะก็คือกรกฎานะก็คือเป็นกรกฎ เป็น มิถุน ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู นะธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แล้วก็ ราศีสิงห์ ธาตุดิน พฤษภกันมังกร ราศีเมษ ราศีเมษ แล้วก็ ราศีกุม แล้วก็คนวันจันทร์ ในตรงนี้ มีคนวันจันทร์อยู่ในตรงนี้ แล้วก็ หลักๆเลยก็คือเป็นคนวันจันทร์ แล้วก็วันศุกร์ แล้วก็วันจันทร์ เน้นเด่นหลักๆเลยก็คือคนวันจันทร์ แล้วก็เด่นจันทร์ราศีกุม แล้วก็มีราศีอื่นประปรายอย่างที่เรากล่าวไป ในตรงนี้ ก็คืออยากจะเตือนว่าไอ้สิ่งที่คุณนั้นกังวลอยู่ในตรงนี้นะไม่ต้องไปกังวลใดนะมันเป็นเรื่องราวที่เหมือนกับ มารบกวนจิตใจทำให้คุณนั้นรู้สึกไม่ดี ทำให้คุณนั้นรู้สึกเหมือนกับระแวงรู้สึกไม่สบายใจรู้สึกเป็นทุกข์ไปอย่างนั้นแหละแต่ความเป็นจริงแล้วมันไม่ได้มีอะไรหรอกไม่ต้องไปใส่ใจ เรื่องความรักความสัมพันธ์อะไรในตรงนี้ไม่ต้องไปพยายามอะไรมากนักเพราะว่าสิ่งที่คุณนั้นทำไปในตรงนี้ยิ่งพยายามยิ่งดูเหนื่อย ไม่ต้องพยายามใดสิ่งที่คุณนั้นทำได้อย่างเดียวเลยก็คือการที่คุณนั้นเฝ้าดูสังเกตการสถานการณ์แล้วก็ มอบโอกาสให้กับตนเอง แล้วก็เปิดโอกาสให้กับตนเองโฟกัสตนเองนะคะโฟกัสตนเองหรือ อีกในหนึ่งจากหน้าไพ่ในตรงนี้อาจจะอ่านได้ว่าคุณควรที่จะเปิดโอกาสให้กับตัวเองได้พบเจอกับโอกาสใหม่ๆหรือสิ่งใหม่ๆหรือผู้คนใหม่ๆบุคคลใหม่ๆความสัมพันธ์ใหม่ก็เป็นไปได้เพราะว่าสิ่งใหม่ๆในตรงนี้จะมอบความมั่นคงให้กับคุณแล้วก็สิ่งใหม่ๆในตรงนี้จะทำให้คุณนั้นไม่ต้องมาเผชิญกับปัญหาอะไรในตรงนี้อีกและไม่ต้องมานั่งคิดเยอะคิดมากกับปัญหาในตรงนี้อีกอันนี้ก็คือสิ่งที่จากพลังงานหน้าไพ่ที่เราเปิดมา12ใบในตรงนี้เป็นพลังงานเหล่านี้ที่พยายามที่จะมาเตือนชาวราศีกุม ชาววันจันทร์ เราก็มีชาวราศีกันมีราศีต่างๆในตรงนี้นะมีทั้ง ชาวธาตุดินแล้วก็ชาวธาตุไฟเนาะในตรงนี้นะคะแล้วก็มีลมก็คือเมถุนเข้ามานะคะในตรงนี้เนาะก็คือปรับไปอย่างที่เรานั้นได้พูดได้เอ่ยได้กล่าวไปในตรงนี้เนาะเพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้นะคะก็คือ สิ่งใดที่เป็นทุกข์ สิ่งใดที่ ไม่สบายใจให้ปลดปล่อยออกไป ไม่ต้องไปคิดไม่ต้องไปใส่ใจไม่ต้องไปนำมาแบกไม่ต้อง กังวลใด นะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างในตรงนี้ คือถ้าหากคุณนั้นไม่ใส่ใจเสีย ก็ไม่มีอะไรมาทำร้ายคุณได้ไม่มีอะไรที่จะ มารบกวนคุณได้คุณไม่ต้องไปกังวลกับเรื่องราวเหล่านั้นเรื่องราวมันไม่ได้เสียหายไม่ได้เลวร้ายไม่ได้จำต้องสูญเสียอะไรขนาดนั้น สิ่งที่เป็นอยู่ในตอนนี้ก็คือความคิดของคุณคุณคิดเยอะคิดมากนะแบบประมาณนี้นะคะขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กด Subscribe กดติดตามส่วนชาว TikTok นะคะสามารถพูดคุยคอมเมนต์กันได้นะสามารถกดหัวใจแล้วก็ Repost กันได้นะคะ ช่วย support กันหน่อยนะผลักดันคลิปนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่หมอนะคะ พี่หมอจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ในช่วงนี้อาจจะมีความวุ่นวายนิดนึง พี่หมออาจจะทำอะไรต่างๆนานา อาจจะร้องเพลงบ้าง อาจจะมีแบบคอนเทนต์อะไรต่างๆ ในตรงนี้ก็ติดตาม นะคะ เพราะว่าพี่หมอเองไม่ได้ มีความสามารถในด้านเดียว ไม่ได้ดูดวงอ่านไพ่ได้อย่างเดียวในตรงนี้เนาะ เพราะว่าพี่หมอมีความสามารถหลากหลายนะ ในตรงนี้นะคะ ก็ถ้าหากใครติดตามมาก็จะรู้ก็จะทราบเนาะว่าพี่มีความสามารถอะไรบ้าง แต่เพียงแค่ว่าพี่เป็นคนที่เหมือนกับ introvert เนาะ เป็นคนที่ หนึ่งแหละไม่ค่อยกล้าแสดงออก ถ้าหากแบบไม่มีคนที่รู้ใจจริง ๆ หรือแบบเป็นคนที่แบบ รู้ถึงความสามารถและรู้หลักจริงๆอ่ะในตรงเนี้ยนะจะไม่สามารถที่จะงัดความสามารถของพี่ออกมาได้ หรือไม่สามารถที่จะให้พี่แสดงออกมาได้ในตรงเนี้ย เพราะว่าพี่เป็นคนที่หนึ่งแหละ ถ้าหากพี่นั่งอยู่ตรงเนี้ย พี่พูดกับทุกคนได้ แต่เอาจริง ๆ แล้วในตัวตนจริงๆของพี่แล้วในตรงเนี้ย พี่เป็นคนขี้อาย พี่เป็นคนที่ พูดน้อยเราก็เป็นบุคคลที่ อาจจะดูอารมณ์ร้าย อารมณ์ร้อน แต่ว่าเอาจริง ๆ แล้วพี่เองก็มีเหตุและผลในตัวตนนะคะ ถ้าหากไม่มีเหตุใดมาก่อกวน ถ้าหากไม่มีเหตุใดที่ทำให้พี่คิดว่ามันเหลือจะทนจริง ๆ ในตรงเนี้ย พี่ไม่ทำนะในตรงนี้เนาะ เพราะว่า ทุกๆคนก็น่าจะเข้าใจว่า หนึ่งแหละ ภาษาก็ระดับหนึ่งร้องเพลงก็ได้ระดับหนึ่งนะทุกอย่างก็ระดับหนึ่งหมดเลยไม่มีอะไรที่แบบ perfect แล้วก็ดีเลิศหรูอะไรตรงนี้ แต่ว่าทุกอย่างก็คือความสามารถของพี่นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือมาจากการฝึกฝนของพี่ในตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้ อาจจะดูขี้อายเล็กน้อย อาจจะดูไม่กล้าแสดงออกอะไรในตรงนี้นะ แต่บอกได้เลยว่า ยังไงแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างพี่ก็จะแสดงให้กับทุกคนได้เห็นได้สัมผัสกันนะ และถ้าหากใครอยากจะดูสิ่งใดในตรงนี้ก็คอยดูคอยติดตามนะคะ อยากจะฟังเสียงพี่ชอบเสียงพี่เดี๋ยวพี่จะร้องเพลงให้ฟัง อยากจะให้พี่อ่านไพ่ให้เดี๋ยวพี่จะมาอ่านให้ฟังนะคะ เพราะว่าพี่มีความถนัดหลากหลายอยู่ที่ว่าใครจะชอบอะไรในตัวตนของพี่นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกันนะคะ ถ้าหากพี่เห็นว่าใครชอบอะไรในตรงนี้ พี่จะทำสิ่งนั้น แต่ไม่ว่าจะอย่างไรแล้วในตรงนี้ สิ่งที่ทุกคนชอบก็ยังคงถือเอาไว้ สิ่งที่คุณ ประทับใจเราก็อยากจะทำให้ แต่สิ่งที่เรานั้นมีอยู่เราก็อยากจะระบาย ทุกคนก็ต้องเข้าใจในตรงนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ความสุขของคุณคือความสำเร็จของเราสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีจ้ะ